สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็กลับมาพบเจอกันนะครับผมหลังจากที่เราไปเที่ยวสงกรานต์กันมานะครับผมตอนนี้ก็สงกรานต์ผ่านไปแล้วนะครับนนท์ไปไหนมาบ้าง
ใช่แล้ว ผมไปเที่ยวกับครอบครัวมากแบบว่าแม่มาบ้าน
ครับ อ๋อแม่มาบ้านก็ไปเที่ยวนะครับผมแต่ผมก็ไม่ได้ไปกับน้องนะคุณผู้ชมในนี้ใครอยู่ท่าเสาบ้างครับผมที่อุตรดิตถ์นะครับผมอาจจะเจอผมก็ได้เพราะผมไปขี่รถแว้นอยู่นะครับผม
ไปเที่ยวกับแม่ เจ อพี่เกม ไป โอ้มอไซค์ไปเหรอ
เอามอเตอร์ไซค์ไปมันทึกแซกไปง่ายไง
โอ้รถติดนะรถติดมาก
แล้ว รถติดนะคุณผู้ชมทางไม่ไกลหรอกครับผมแต่รถมันติดเพราะว่าต่างคนต่างเอารถมา เล่นกันนะเนาะ
อันมาเยอะปีนี้คือปล่อย
อันมานานครับผมก็เต็มที่ครับผมมาลุยวันนี้อะไรส้มตำ
อุ้ยตำเลยเนี่ยพี่เกม
ครับผมแล้วก็หมูกรอบแล้วก็ตีนไก่ครับผมนนท์อยากกินตีนนะครับผมเพราะว่าสงกรานต์ไม่ได้กินตีนเลยครับผม
ใช่แล้ว มันไม่ได้กินเลย คือ ก็เกือบได้กินแต่ก็ไม่ได้กินอยากกินอยู่
วันนี้ก็เลยจัดตีนให้นนท์กินนะครับคุณผู้ชมหรือว่าคุณผู้ชมอยู่ใกล้ๆนะครับผมเจอตรงไหนก็บรรเลงตีนให้เลยก็ได้นะ
คือผมใส่แว่นอ้อนจัดแต่ไม่มีใครกล้าเลย เก่ง
จำไว้นะคุณผู้ชมเจอปุ๊บบรรเลงให้เลยครับผมบรรเลงตีนให้เลยครับ มันอยาก
เขาคลิปแล้วดิ มาอยู่อะ
<laughs> นนท์มันอยากเจอครับผม มาแซ่บๆกันครับผมคุณผู้ชม
หมูกรอบ
หมูกรอบครับ
ทอดเองไหมเนี่ยพี่
ตลาดทอดให้
โอ้ย
น้ำจิ้มมี นี่น้ำจิ้มปลาร้าเขาบอกน้ำจิ้มปลาร้า วันนี้เป็นซีฟู้ด หมูกรอบฟูเนี่ยนะวันนี้ เขาทำฟูแล้วก็เนื้อข้างในจะนุ่มคุณผู้ชม
เจ้านี้เจ้าแรกไหมพี่เกมที่ซื้อแล้วมีน้ำจิ้มไหม
เนี่ย
เนาะ
ใช่ อยากกินเนื้อหมูเนี่ยตอนที่เขาหั่น ตอนนั้นอะ จิ้มอะไร
กิน
นี่แจ่วปลาร้าเขาบอก
สีน่ากินมากเลย ได้อยู่
หมูมันไม่แห้งคุณผู้ชมเขาทอดแบบมันนุ่มอ่ะ
ผมว่าต้องกินกับเนื้อมันมากกว่ากินกับหนังไม่ค่อยเข้านะน้ำจิ้มนะ
เนี่ยคุณผู้ชมมันจะออกแดงๆนะ
ใช่เลยใช่เลยเด็ด
เปรี้ยวจี๊ด กินตีน
ไม่เอาคำนี้เลย
<laughs> เมื่อวานผมไปกับมิกนะทุกคน ขี่รถล้อครับผม วันนี้มิกไม่ไหวเลยครับผมน่าจะ
นอนแน่ง
นอนแอ้งแม้ง <laughs> เมื่อคืนเที่ยงคืนน่ะกว่าจะกลับบ้านได้ มันสนุกมากเลย
มันน่าสนุกจริงนะ
มันสนุก
ถ้าแม่ผมไม่มาผมก็น่าจะไปกับพี่เกมอะ
ก็จะไก่ไปชวนนนท์แล้วแต่นนท์แม่
ไปกับแม่ไปเที่ยวกับแม่
นนท์มาคุณผู้ชม
ใช่ ไม่ถามว่าจีบไหมตอนเล่นอยู่ <laughs> ยิงเหรออยู่นี่ไม่ตอบเหรอ
กินอยู่
<laughs>
แก้มกับหลุดไปติดมือเขาอะ
อือหือ
ความที่แบบมีแต่คนลุมตอมจับอะ
ขนาดนั้นนะ อ่า
จับหมดเราจับหมดทุกอย่างเมื่อคืน
อือหือ ขนมเนี่ยหอม
เลยว่าอยากจับแล้วก็จับไปเลย
โอ้โห
เพราะว่าไม่ติดมือ
โอ้โห
<laughs> เพราะว่าไม่ติดมือไปหรอก
ทำไมเป็นคนอย่างนี้
เราจะห้ามยังไงล่ะโดนลุมอ่ะ
อ๋อ
มีคนนึงจับข้างบนอีกคนนึงจับข้างล่างเงี้ย
อืม
ก็ปล่อยจับไปเลย
จริงไม่ชม ว่าอยากไปห้อง
<laughs> นนท์เขาไปจับหรอกยังเด็กอยู่
โอ้ย เดี๋ยวไปว่าเนี่ย
นะ
เขาไม่จับแต่ผมจับไง โอ้ย เด็ดเด็ดเด็ด อืม
ส้มตำนี่ตำเองนะทุกคนวันนี้
อร่อยมาก
หมูกรอบ ดูหนังคุณผู้ชม แต่เมื่อวานอ่ะ เมื่อวานก่อนเมื่อวานนะนี่วันสงกรานต์อ่ะอุดิตร้อน44องศาเลยนะ 44.6 องศานะ
ร้อนมาก
ร้อนมาก ออกจากแม่ฮ่องสอนนะ
ไม่ออกบ้านนะคุณผู้ชมคือคิดเอาว่าแบบว่าเราไปเล่นน้ำใช่ไหมเราโดนน้ำอ่ะแล้วเราโดนแดดอ่ะผิวจะเป็นยังไง
ต้องไปตอน 5 โมงเย็น
ใช่ไปเย็นๆนะมันมืดช้าอยู่แล้ว
ผมก็ไปตอนเย็นเพราะว่าเราเล่นจนดึกอยู่แล้วเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองนั่นเลิกอ่ะ
อืม
แล้วก็เล่นตอนกลางคืนมันจะสนุก ตอนกลางวันมันร้อน
ก็แบบ อาจจะไป2 กับ 4อย่างงี้เนาะ ใช่ไหม ไป2 กับ 4อะไรเงี้ย
ไปคนเดียวเอากลับสี่
โอ้โห
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ยอม ยอมยอม
เพื่อนกลับคุณผู้ชม
อืม ตามไม่ทันจริงๆ อืม หมูนุ่มมาก
ผักบุ้ง วันนี้ก็มีผักบุ้งอย่างเดียว
ไม่เป็นไร กลับแล้วมีเยอะ
ชอบตรงที่หมูมันไม่แข็งเลยนะคุณผู้ชมเนี่ยหมูมันนุ่มมาก
เนื้อเขานุ่มอ่ะ
ฮะ ปกติผมกินไม่ค่อยได้มันกระด้างมันสุกอ่ะ
หนังก็แบบว่ากรอบสุดๆอ่ะ
ก็ แต่นี่หมูนุ่มมากอ่ะ
ทำไมเราทำเองไม่เป็นอย่างนี้วะพี่เกม หรือเราไม่มีพรสวรรค์
เขามีสูตรเขาจะมีสูตรอยู่
เหรอ
ดูดิ เนื้อหมูเขามันจะแดงๆคุณผู้ชม
เขาทำมานานน่ะเนาะ
แล้วก็นุ่มมาก เหมือนเราแบบย่างหมูกินตอนที่แบบ ข้างนอกข้างนอกสุกข้างในไม่สุกอ่ะ อร่อยนี่ว่ะเจ้าเนี้ย
เนี่ยมันสวยด้วยนะ เป็นแบบว่าสีเหลืองทองอ่ะ โอ้โหหนัง ยังสวยอ่ะ เลาะมันให้เขาพด ดูความนุ่ม ตำเผ็ดยังไม่เค็มเลยนะ
วันนี้ตำใส่พริกสองอย่าง ทั้งพริกแห้งพริกสดวันนี้
จี๊ดเลย
นี่ถ้าอยู่หลายๆคนนะคุณผู้ชมรสชาตินี้ สุดนะ
แบบ
บอกเลย
กินไม่เบื่อจริงๆหน้าร้อนนะ
รูปหน้าผมเถอะอืดอย่างกับอันนี้เลยตอนเนี้ย
น้ำหนักขึ้นเลย
น้ำหนักขึ้นด้วยตอนนี้ ตั้งแต่สงกรานต์มาเนี่ยคุณผู้ชมก่อนสงกรานต์ผมน้ำหนักขึ้นแบบ4 โลแล้วตอนนี้หน้าบวมเลย
น่าสงสาร
เดี๋ยวจะลดแล้ว หลังสงกรานต์นี่ลดแล้วคุณผู้ชม
ลดมาแล้วก็ดีดขึ้นกลับขึ้นไปอีกรอบนะ คือแบบว่าลดช่วงที่ยังไม่ได้ถ่ายคลิปไงพี่เอ็ม พอเราถ่ายคลิปก็เพิ่มขึ้นมา <laughs> หนังกรอบของจริง
วันนี้ตำใส่ถั่วครับคุณผู้ชมตำมั่วแต่ใส่ถั่วครับผมไม่ได้ตำไทยนะครับ
คั่วถั่วทิ้งไว้มันนั้น
ถั่วเรามีผมก็เลยใส่ถั่วไปด้วยมันทำให้มันครับผม โอ้โหเจอแตะพริกเลย
คือไม่ต้องเกี่ยวว่าเป็นตำไทยหรอกผมว่าตำปูปลาร้าตำอะไรก็ใส่ได้ถั่วนะ
เนาะ
ใช่
แต่ตอนมาก
เพราะว่าตำไทยเขาไม่ใส่ปลาร้าเฉยใช่ไหมนะ เป็นยัง
เหงื่อไม่แตกเลยนนท์คุณผู้ชมผมไม่เหงื่อแตกนะ
ฮะ เหงื่อไม่ค่อยออกเลยแล้ว แต่จริงๆก็ร้อนอ่ะ
ไปออกตอนไหน ฮะ
ไม่รู้ดิ อาจจะออกส่วนข้างล่างอะ
เหรอ
ขา
อ๋อ
ผมเป็นคนเดินบ่อยแล้วเหงื่อมันชอบออกแบบว่าตามซอกขา เล่นไก่ก็แตะ <laughs> หมูกรอบล้ำอะ โอ้ยแซ่บมาก เด็ดไปอีกแบบนะตำเผ็ดๆอย่างเงี้ย
นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มีไส้อยู่
ใช่นะใช่แล้ว
ไส้อะไรนะคุณผู้ชมไส้มันตัวใหญ่ใหญ่
สตันนะ
ไส้ตันใช่ ทำอะไรกินอีก
โอ้ย สตันเหรอ
ทำอะไรกิน
ใช่ตันต้องตำต้องยำ
เหร
นึ่งกินก็ได้ไม่ให้นึ่งอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอบ ให้มันกรอบๆเลย แต่ผมว่าผมอยากเอาลองมาย่าง ไม่เคยย่างไส้ตันเลย
อย่างบ่อยแล้ว
อ๋อ นั่นเราไม่ได้กินนะ
ตีนไก่มันต้อง ร้อนๆนะคุณผู้ชม ร้อนๆมันจะกรอบ
อันนี้เริ่มแบบว่าเหนียว
ถ้ามันเย็นปุ๊บมันก็เริ่มเหนียวอะแป้งไม่ค่อยกรอบ
เราก็ยังมันอยู่นะเพราะมันคือตีน
แต่ก็อร่อยอยู่ คือตีนนะมันแต่คนในไก่ก็ระวัง
ยังมันอยู่ อร่อยจริงก็อยากโดนอยู่กันแหละ โอ้โหพูดงี้ได้ไงฮะ นักเลงอะ
อ้าว
นักเลงหมู่สามอะ
มันสั่งแรงเหรอ
อืม
อยู่ที่ใจไม่กลัวใครหรอกแต่ก็โดนตบหัวไปเมื่อวาน
กะยังไม่พูดแล้วพี่โจ
ไม่เราไปคนเดียวไงคุณผู้ชมเขาเนี่ย
เล่าหน่อยเขาทำยังไงบ้าง
เราขี่มอเตอร์ไซค์ไปใช่ไหมแล้วก็ลัดเลาะไปในซอยเล็กอ่ะ
เป็นยังไง
แล้ว เขาอยู่กับแฟนมั้งแล้วแฟนมันวิ่งมาหาพี่
อ๋อคือรอ
วิ่งมา คือหลอกนะอ๋อ
อ๋อคือแฟนมันไม่หล่อแต่พี่หล่อ
เออ
อ๋อ
อืม
ยังไงต่อ
แล้วมาปะแป้งอะไรเงี้ยมากอดแขนปะแป้งแบบ
โอ้
เออ อะไรเงี้ย
ภาษา
แล้วแฟนมันเห็นปุ๊บแฟนมันก็วิ่งมา ก็มาพูดอะไรไม่รู้พูดกับพี่ว่า หน้าตาดีเนาะอะไรเงี้ยหน้าตาดีอะไรเงี้ย แล้วมันก็ ตบหัวผมเลย
อะไรวะ
หน้าตาดีแล้วพวกเนี้ย แล้วตบหัวผมแล้วมันก็ไล่ผมไปเลย
เหรอ
พี่
กูจะไปหาทำนะคนอื่นอ่ะคุณผู้ชมอย่าไปหาทำนะ
มันไม่มีมารยาทหรอกนะ
ถ้าไม่ใช่พี่เกมนี่สายจะสวน เดี๋ยวไม่ดีเลย
เราไปคนเดียวด้วย
ใช่ไม่ดีไม่ดี
ถ้าเราไปกับเพื่อนเราคงจะ ลงเหมือนกันแหละ
ถ้าบอกว่าเขาหล่อก็น่าจะแบบว่าขอถ่ายรูปอะไรอย่างงี้
ถ้าไม่มี คำว่าหน้าตาดีนะคุณผู้ชมผมเคืองจริงๆเลยนะ
<laughs> อย่างนี้เลยเขาชมนะ
นี่ก็ยัง ดีมันก็ชมเรา
ชมแล้วตบหัวอย่างแปลกอ่ะ ตบหัวแล้วรูปหลังนี่อย่างนี้เนี่ย
ผมก็หันไปมองมันอยู่นะ แล้วก็แบบจิตใจนึงก็ตึบๆเหมือนกันนะอยากเหมือนกันนะอยากจะนี่เหมือนกันนะ
นะ แต่มันเรื่องธรรมดาสงกรานต์อ่ะ เขาอาจจะแบบว่ากินมาก็ได้ แล้วแบบว่าเคิม
เดี๋ยวมัน กินมาทั้งวันแล้ว แล้วก็หึงแฟนด้วยอ่ะ กินหมูบ้างดิหมูไม่กิน
กินเราไปกินไปแล้วอ่ะแล้วเราก็มากินตีนไก่บ้างอ่ะ
นี่คุณผู้ชม ส่วนนี้ต้องให้น้องข้าวโพดเพราะว่าน้องข้าวโพดมานั่งรออันลูก
ดูนะคุณผู้ชมเอาแต่อะไรที่ไม่ดีให้สุนัขกิน
ไม่เป็นไรดีถูกแล้ว
<laughs> มันอ้วนนะ
ดีกว่ามันอดมันอยากใช่ไหมคุณทุกคนไอ้ทุกคน
โชคดีมากเป็นหมาไม่เกม
มา กินจนแบบ
มันไม่อยากกินอ่ะข้าวเปล่ามันแทบไม่กินนะคุณผู้ชมข้าวกับแกงมันไม่กินเลยนะ มันกินอะไรนะไม่กิน คือง่ายคืออาหารปกติไม่กิน
มันก็เบื่อเหมือนคนอ่ะคนแบบกินอาหารซ้ำๆบ่อยมันก็เบื่อนะแบบกินอาหารบ่อยเนี้ยมันก็เบื่อคลิปนี้ก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมวันนี้ก็มากินส้มตำแล้วก็มีหมูกรอบแล้วก็มีตีนไก่
ไก่
นะครับผม อยากโดนไหมตีน
อะไร
อยากโดนตีนเหรอ
ก็อยากอยู่ทุกวันนี้ก็ยังบ่เคยโดนสักที
อยาก เหรอ คุณผู้ชมดูนะ
เฮ้ย ดูดิดูดิ
นะ มันอยากโดนแล้วมันก็บอกว่าอยาก
จะไปเวที่ผมแล้วดูดิ เนี่ยตีนไก่หมายถึงตีนอันนี้
ไม่ก็ยังไม่เคยถีบไอ้นนท์เลยสักทีเหมือนกันอ่ะก็อยากจะถีบก้านคออะไรเงี้ยเบาๆ
โอ้โหขอทีว่าขอหมายถึงตีนอันนี้
ไม่พี่ไม่ถึงตีนนี้พี่หมายถึงตีนนี้
ก็หมายถึงอันนี้ไงผมหมายถึงอันนี้ไง
คนละตีน ก็อยากโดนมันนะ
อยากโดน
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับนักเลงครับคุณผู้ชมเกมอ่ะ
บ